สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เออ ฮู้จักหวัดดีไปแน่ คาแต่หยำอยู่นั่น
คนกำลังเอาผักใส่ปากอยู่เนาะ
กินข้าวพี่น้อง
กินข้าวเด้อค่ะ กินข้าวนำกันเด้อค่ะ
กับข้าวไปที่ละพี่น้อง
แจ่ว แจ่วพริกดิบ
แจ่วลวกผัก เจริญอาหาร
พ่อใหญ่อบหมู
อบหมู
คันกินข้าวกับแจ่วกับลวกผักนี่เจริญอาหารคักเด้พี่น้อง เจริญคักคัก
กินหยังก็ต้องระวังเด้อพี่น้องเด้อ ทุกมื้อ
แม่นอยู่ดอก
โรคภัยมันหลาย
แม่นอยู่
ผักหญ้านี่กินแล้วโลด มีพิษมีภัยดอก ของเป็นไขมันน่ะ กินได้ในหมูอ่ะ เออ จำบ่ได้ติ หมอห้ามอ่ะ
เอาข่อยกิน
นิสัยอ่ะ
เอาข่อยกินหมูบ่ได้ติเฒ่า
กินบ่ได้ มันเป็นไขมัน โอ้ยเนาะ แจ่วพี่แหม ยังบ่ฮู้อีกอยู่ ก็ยังเว้าอยู่นี่เด้ ก็ยังเว้าให้เอฟซีเฮาฟัง เว้าให้ฟังอยู่นี่เด้ว่า กินหยังก็ต้องระวัง เป็นไขมันนี่มากินทอดหมูได้จังใดโดนี่
ติ
เออ
เอามันกินบ่ได้ติเฒ่า
กินบ่ได้แล้วเนาะ กินแจ่วกินผักไปพี่
กินได้แต่แจ่วกับผักติเฒ่า
เออ สิกินข้าวหรือสิกินยาเป็นข้าว นั่นเห็นบ่ ฟุ้งเลยบ่
ก็สิกินข้าวตัว ผู้ใดสิอยากกินยาเนาะ เจ้าก็เว้าคือบ้า
ก็จังซั่นแหล้ว ก็อยากกินติละหมูอ่ะ ไขมัน
คำสองคำก็บ่ได้
บ่ได้ โอ้ยเนาะ มันบ่ฮู้จักหยัง
หมอคือบ่ได้ห้ามข่อยวะ
หมอบ่ได้ห้าม แต่หมอบอกว่าเจ้าเป็นไขมัน อย่ากิน ห่วย
เอา เจ้าคือบ่อันปิ้งปลาปิ้งเปอให้ข่อยแน่ซั่นน่ะ คันว่าข่อยกินหมูบ่ได้อ่ะ
มันมีดอกปลาน่ะ แจ่วนี่เด้
เว้ย กินแต่ข้าวกับแจ่วไม่ได้บอกฮอดน้องดือ
เอา ก็กินได้ติ ก็ยังว่าไขมัน
โอ้ยเนาะ
กรอบกรอบพี่น้อง อบหมู กินเข้าไปนี่ นี่
มาหลายเห็นเนาะบัดนี้
กินหยังก็ต้องระวังด้วยครับ แหมเว้ย
เอา
กินบ่ได้
โอ้ย
กินได้แต่แจ่วนี่เจ้าอ่ะ ให้ตัวบ่เป็นเบาหวาน เบาหวานนี่ก็ข้าวเหนียวนี่กินบ่ได้
โอ้ย
เออ จะแม่นบ่ฮู้จักหยัง นั่นแหละครับพี่น้อง กินหยังก็ต้องระวัง คันเป็นมาแล้วมันยาก มันยากกว่าผู้อยู่นำพี้ หาหยังให้กินก็ยากเด้อเดี๋ยวนี้ แจ่วว่าเฒ่า
โอ้ย มันออกฮ้อนท้องแล้วแม่เฒ่า
ก็กินผักติล่ะ
ผักข้อยก็กินอยู่ โอ้ยเนาะ
อยากติ
อยากอยู่จ้ะ
ดมได้อยู่คัน เอาดม เออ ดมเอา
ดมเอาก็
กินเอาเว้ย คันกินแล้วมันเป็นไขมัน ข่อยห่วงเจ้าเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ยเนาะ